AFK Journey นั้นดึงดูดผมตั้งแต่ที่ได้เห็นตัวอย่างแรก ๆ แล้วละครับ ทั้ง Art Direction กับระบบการเล่นที่เลือกใช้มุมกล้องแบบ Isometric ผู้พัฒนานำเสนอเกมออกมาได้น่าเล่นมากๆทว่าหลังจากที่ได้เล่นจริงไปกว่า สิบ ชั่วโมง The Moof ไปเจออะไรมาบ้างกับการได้เล่นเกมนี้มาลองดูกันเลยครับ AFK Journey จะมี setting อยู่ในโลกที่ใช้ชื่อว่า Esperia ว่ากันว่าครั้งหนึ่งดินแดนนี้ถูกพลังจากเงามืดครอบงำทว่าเมอร์ลินจอมเวทในตำนานได้รวมเอาเหล่าวีรชนมากมายมาผนึกกำลัง และต่อสู้ขจัดภัยร้ายนั้นไปได้ อย่างไรก็ตามเมื่อเวลาเลยผ่านไป ความมืดได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งและมันกำลังหวนกลับมา ผู้เล่นจะรับบทเป็นมาจิสเตอร์เมอร์ลินครับ หรือก็คือนักเวทผู้ยิ่งใหญ่ที่จะสืบทอดตำแหน่งเมอร์ลินคนต่อไป ปัญหาก็คือมันเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นกับตัวเอกเมื่อหลายสิบปีก่อน ส่งผลทำให้พลังลดลงพร้อมกับความทรงจำที่ลบเลือนหายไป เสมือนจิ๊กซอว์ที่เต็มไปด้วยช่องว่าง เราจะได้รับการช่วยเหลือจากเหล่าแฮมสเตอร์อสูรผู้ติดตาม และดอลลี่เจ้าของบ้านลึกลับ Mystical House มาจิสเตอร์เมอร์ลินจะอาศัยอยู่ที่นี่มาหลายปีครับ กระทั่งวันหนึ่ง หมู่บ้านใกล้ๆเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้โดยไม่ทราบสาเหตุ เราจึงจำเป็นต้องออกไปช่วยเหลือชาวบ้าน ซึ่งก่อนไป ดอลลี่ได้แนะนำให้เราใช้เวทมนต์เปลี่ยนรูปลักษณ์เพื่ออำพรางตัวตนที่แท้จริง ตรงนี้จะเป็นการเข้าสู่ระบบปรับแต่งตัวละครที่ให้ผู้เล่นสามารถเลือกเพศ หน้าตา ทรงผม รวมทั้งชุดของตัวเอกได้ครับ เมื่อพร้อมแล้วเราจะเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุพร้อมกับพบว่าหมู่บ้านถูกโจมตีจาก Monster Fire Elemental ที่เป็นต้นเหตุของเพลิงไหม้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดวิสัยมากๆ เพราะปกติแล้ว monster ธาตุไฟนั้นไม่เคยปรากฏตัวแถวนี้มาก่อน เราจึงเชื่อว่าเหตุเพลิงไหม้จะต้องมีที่มาจากการวางเพลิงแน่นอน โดยกลุ่มคนที่ทำแบบนี้ได้ก็คือเหล่าจอมเวท แน่นอนว่ามันก็จะมีจอมเวทคนหนึ่งที่ปรากฏตัวในเหตุการณ์นี้พอดี เราจะรู้จักเธอในนามนักเวทผมแดง Scarlet Sorcerer ซึ่งจะมารู้ชื่อในภายหลังว่าเธอมีชื่อว่ามิเรียล มาจิสเตอร์เมอร์ลินจะได้นายพลโฮแกนผู้ปกครองเขตแห่งศิลาศักดิ์สิทธิ์คนปัจจุบัน และวาเลนนักดาบแห่งกลุ่มภาคีวีรชนแห่งจักรวรรดิไลท์แบเรอร์เข้ามาช่วยต่อสู้กับ Fire Elemental ครับ กระทั่งเกิดลมพายุหมุนรุนแรงก่อตัวเพื่อทำลายทุกสิ่ง ตอนนั้นเองที่ตัวเอกปลดปล่อยเวทมนต์ระดับสูงทำลายพายุหมุนอันนั้นลงได้ในที่สุดทว่าเราก็จะหมดสติไปหลังจากนั้นครับ เมื่อฟื้นกลับมาเราจะพบว่าสถานการณ์ความวุ่นวายได้สิ้นสุดลงแล้ว วาเลนจะอาสาเป็นเพื่อนร่วมเดินทาง พาเราไปยังเขตแห่งศิลาศักดิ์สิทธิ์เพื่อพบกับนายพลโฮแกนที่เชิญ Scarlet Sorcerer ไปสอบสวน เมื่อไปถึงโฮแกนจะบอกเราว่า Scarlet Sorcerer ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา เธอยืนยันว่าตนเองไม่ได้เกี่ยวข้องกับการวางเพลิง และคนที่จะหาคนร้ายเจอก็คือมาจิสเตอร์เมอร์ลินเท่านั้น โฮแกนจึงขอให้เราช่วยตามสืบหาความจริง และนี่ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นการผจญภัยของ AFK Journey ครับ ความคิดเห็นของผมเกี่ยวกับประเด็นเนื้อเรื่อง AFK Journey จะมีธีมเนื้อเรื่องที่อยู่ในโลกแฟนตาซี โลกของเกมจะมีทั้ง monster เวทมนต์ ความลี้ลับเหนือธรรมชาติ ประกอบกับการผสมผสานบริบทของอัศวินยุคกลาง จุดที่ผมชอบก็คือเนื้อเรื่องจะค่อยๆเล่า เปิดโอกาสและให้เวลาผู้เล่นได้ทำความเข้าใจตัวละครกับเรื่องราวฉากหลังของเกม คือเขาจะไม่โยนมาแบบรวดเดียวจนตั้งหลักไม่ทัน สังเกตว่าจุดเริ่มต้นจะมาจากเหตุการณ์ไฟไหม้แค่จุดเดียวเลยครับ จากนั้นเมื่อออกเดินทางเราจะค่อยๆเรียนรู้ส่วนอื่นๆของเนื้อเรื่อง มีใครเป็นตัวละครหลักบ้าง กลุ่มคน สถานที่ ความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มอำนาจต่างๆ รวมทั้งการนำเสนอเรื่องราวที่มีการสืบสวนสอบสวนค้นหาความจริง ผมจึงมองว่า part ของเนื้อเรื่องนั้นถือว่าทำออกมาได้โอเคเลย มีประเด็นให้ผู้เล่นได้อยากติดตามต่อ เราจะอยากรู้ว่าใครคือคนร้ายที่แท้จริง แรงจูงใจ ในขณะเดียวกันนะครับ การดำเนินเนื้อเรื่องหลักก็จะทำให้เราเข้าใจโลกของเกมได้มากยิ่งขึ้นด้วย AFK Journey สำหรับผมมองว่าเป็นเกมแนว Open World Tactical อาร์ พี จี ส่วนประกอบของเกมจะมีทั้งโหมดเนื้อเรื่องหลักที่ให้เราดำเนินเรื่องราวไปในโลกเปิด Feeling จะเหมือนเล่นเกม อาร์ พี จี Single Player เลยครับ ในขณะเดียวกันเกมก็จะมีโหมดการเล่นอื่นๆที่ช่วยส่งเสริมการเล่นโหมดเนื้อเรื่องหลักในแง่ของการพัฒนาตัวละคร การฟาร์มของ หรือให้มิติการเล่นแบบใหม่ที่แตกต่างออกไป เอาล่ะผมเริ่มต้นด้วย Battle System ครับ เกมจะตัดเข้าสู่ฉากต่อสู้เมื่อเราเดินสำรวจไปเจอ unit monster ผู้เล่นจะต้องเลือกฮีโร่ห้าคน วางลงบนตำแหน่งที่เกมตีกรอบเอาไว้ให้ ซึ่งผู้เล่นสามารถเลือกวางได้อย่างอิสระเลยนะครับ ทว่าระบบก็จะมีเงื่อนไขหลาย ๆ อย่างที่กำหนดเอาไว้แล้ว เช่น unit หน้าสุดจะถูกล็อกเป้าจากศัตรูก่อนเสมอ นั่นเท่ากับว่าถ้าเราวางฮีโร่ไว้ด้านหน้าแค่คนเดียว unit นี้จะถูกรุมโจมตีจากศัตรูครับ การมีแท้งสองคนยืนในแนวหน้าจึงเป็นตัวเลือกที่ปลอดภัยกว่า ในฝั่งของฮีโร่ก็จะเลือกโจมตีศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุด ผู้เล่นจะไม่สามารถเลือกได้นะครับ เพราะเมื่อเริ่มต่อสู้ การปะทะกันจะดำเนินไปแบบอัตโนมัติ เราจะควบคุมได้เฉพาะการกดใช้ท่าไม้ตาย แล้วก็เลือกโจมตี object ตัวช่วยที่จะปรากฏในฉากนั้นๆ เช่นถังระเบิดหรือว่าเครื่องยิงไฟ ในขณะเดียวกันเกมยังมาพร้อมกับระบบต่อสู้อัตโนมัติที่ช่วยเหลือทุกอย่าง โดยจะมี เอ ไอ คอยควบคุมให้ เพื่อให้ง่ายและก็สะดวกกับผู้เล่นทุกกลุ่ม ฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องบริหารจัดการเองก็จะมีการวาง position ฮีโร่แล้วก็การเลือกฮีโร่นะครับว่าจะใช้ตัวละครไหนบ้างที่สามารถสร้างทีมที่ลงตัวที่สุด นอกจากนั้นเกี่ยวกับการเลือกฮีโร่ก็จะมีระบบที่เรียกว่าโบนัสสังกัด โบนัสสังกัดจะเป็น mechanic ที่ช่วยเพิ่ม buff พลังฮีโร่ที่มาจากสังกัดเดียวกัน สังเกตได้จากไอคอนรูปใบไม้บริเวณมุมซ้ายบนของจอ ถ้าเราเลือกตัวละครที่มาจากสังกัดเดียวกันเยอะๆ ทีมเราก็จะได้รับโบนัสสังกัดด้วยนั่นเอง รายละเอียดของฉากสู้ก็จะเพิ่มความซับซ้อนไปตามลำดับ จากฉากโล่งๆก็จะเริ่มมีฉากกำแพงกั้น มีฉากสู้ที่ต้องป้องกันคริสตัลเสริมพลัง มีศัตรูระดับ mini boss รายละเอียดของฉากสู้จะถูกนำเสนอผ่านกลไกที่เรียกว่าศึกยุทธวิธี ศึกยุทธวิธีจะเจอได้ระหว่างสำรวจ World Map ครับ มันจะเป็นการตัดเข้าสู่ฉากสู้ พร้อมกับระบบสอนเล่นที่ให้ feeling เหมือน challenge ที่กำหนดเงื่อนไขบททดสอบมาแล้ว ยกตัวอย่างเช่นศึกยุทธวิธีที่ให้เราใช้ฮีโร่ตัวเดียวเอาชนะศัตรูที่พยายามเข้าถึงเรา โดยอาศัยเครื่องยิงไฟเป็นตัวช่วย ผู้เล่นจะต้องเลือกจังหวะที่เหมาะสมในการโจมตีไปที่เครื่องยิงไฟ เพื่อให้เราสามารถล้มศัตรูได้ก่อนที่พวกมันจะมาถึงตัว ศึกยุทธวิธีที่สอนให้เราใช้ประโยชน์จากกำแพงเตี้ย กำแพงเตี้ยจะไม่สามารถขวางกั้นการโจมตีแบบ range attack ได้ นั่นเท่ากับว่าถ้าเรามีฮีโร่ที่ยิงไกล การวางพวกเขาไว้หลังกำแพงเตี้ยจะทำให้ศัตรูเข้าถึงตัวได้ยากขึ้น ในขณะที่ฮีโร่เหล่านี้ยังสามารถโจมตีต่อเนื่องได้ ศึกยุทธวิธีที่ให้เราเรียนรู้ช่องวาง unit ที่มีฟังก์ชันพิเศษ ยกตัวอย่างอันนี้ก็จะเป็นช่องที่ทำให้ฮีโร่สามารถใช้ท่าไม้ตายได้ สอง ครั้งติดกัน ถ้าเราเลือกฮีโร่ที่มี skill ไม้ตายสายทำ damage ศัตรูก็จะโดนโจมตีด้วยท่าไม้ตายติดกัน สอง ครั้ง ซึ่งความสนุกอีกอย่างของยุทธวิธีก็คือ เราสามารถเลือกโจมตีศัตรูตัวที่เราต้องการได้ด้วยครับ ผู้เล่นก็จะได้ใช้กลยุทธ์แบบเต็มที่ เพราะเราสามารถควบคุม unit ฝั่งเราได้ทั้งหมดนั่นเอง AFK Journey เลือกใช้มุมมองฉาก Open World แบบ Isometric ซึ่งผมเชื่อว่าเกมเมอร์หลายๆคนก็น่าจะชอบและก็คุ้นเคยกับมุมมองแบบนี้ ในด้านของ Art Style ก็จะเป็นกราฟิกแนว Cel Shading ผสมผสานกับความเป็นการ์ตูนแอนิเมชันให้ feeling ที่สดใสชวนให้เราอยากเล่นมากๆครับ map จะเป็นโลกเปิดแบบไร้รอยต่อ เปิดโอกาสให้ผู้เล่นได้สำรวจอย่างอิสระ ซึ่งเกมก็จะมีระบบนำทางแบบอัตโนมัติเอาไว้ให้ ในกรณีที่เราต้องการดำเนินเนื้อเรื่องหลัก ในขณะเดียวกันนะครับ แผนที่ก็จะมีเส้นทางแยกที่ให้ผู้เล่นสามารถเข้าไปสำรวจด้วยตัวเองได้ด้วย เส้นทางแยกก็จะมี dungeon มีฐานของ monster มีหีบสมบัติชนิดพิเศษที่มีศัตรูผู้พิทักษ์สมบัติคุ้มกันอยู่ หรือบางครั้งเราก็อาจจะได้เจอตำแหน่งที่เป็น puzzle แบบง่ายๆ ให้เราได้ใช้ความคิดในการไขปริศนา เช่น puzzle แผ่นแรงกดเพื่อขับเคลื่อนกลไก puzzle สร้างวงล้อมจากการวางไอเทมที่ขาดหาย เพื่อเปิดเผยหีบสมบัติที่ซ่อนเอาไว้ เนื้อเรื่องหลักและจำนวนเลเวลของผู้เล่นจะเป็นตัวกำหนดอาณาเขตของแผนที่ ในความหมายก็คือแม้จะเป็น Open World นะครับ แต่ว่าขอบเขตที่เราออกสำรวจได้ก็จะมีระดับ monster และก็ quest เนื้อเรื่องหลักที่คอยตีกรอบให้เรา ยิ่งดำเนินเนื้อเรื่องหลักไปไกล มันก็จะนำพาเราไปยังอาณาเขตของแผนที่ที่กว้างขึ้น ยิ่งเปิดแผนที่กว้างขึ้นเท่าไหร่ เลเวลของศัตรูก็จะโหดขึ้นตามไปด้วย ฉะนั้นผู้เล่นก็จะต้องคอยพัฒนาตัวละครให้เก่งขึ้น เพื่อให้เราสามารถสำรวจไปได้ไกลขึ้น ผ่านการเอาชนะ monster ที่โหดขึ้นนั่นเอง แผนที่ของ AFK Journey ก็จะนำพาเราไปยังดินแดนต่างๆ ที่มีความแตกต่างกัน มีระบบกลางวันกลางคืน กับสภาพอากาศที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา คุณผู้ชมจะพบว่าผู้พัฒนาได้สร้างโลกเอสเพเรียขึ้นมาได้อย่างสวยงาม ในขณะที่ไฟล์เกมก็มีขนาดเล็กนะครับ สะท้อนถึงการ Optimize มาค่อนข้างดี แล้วก็มีความพร้อมเล่น ผมเล่นไป สิบ ชั่วโมง คือยังไม่เจอบั๊กหรือว่าปัญหาทางเทคนิคเลยแม้แต่ครั้งเดียว Open World ของ AFK Journey จึงค่อนข้างลงตัว map มีขนาดใหญ่ มีแลนด์มาร์คให้สำรวจ กราฟิกสวยงาม เหมาะกับผู้เล่นที่อยากเริ่มต้นเล่นเกมแนว Open World อาร์ พี จี เพราะสำรวจได้ไม่ยาก มีตัวช่วยเล่นที่ครบถ้วนนะครับ ทั้งระบบนำทางและก็ Fast Travel หนึ่งสิ่งที่ทำให้เกมนี้สนุกขึ้นอย่างมากเลยก็คือการได้สะสมฮีโร่และการได้ทดลอง skill ฮีโร่คนใหม่ๆที่ได้มาจากการสุ่ม ระบบสุ่มของเกมถือว่าแจกฟรีเยอะเลยนะครับ ผมได้สุ่มฟรีหลายรอบมาก ที่สำคัญก็คือฮีโร่ระดับสีทองนั้นออกค่อนข้างบ่อย ฮีโร่จะมีทั้งหมด หก คลาส ได้แก่สนับสนุน Rogue นักเวท นักแม่นธนู นักรบ และก็แทงค์อย่างไรก็ตามครับ ตอนเล่นผมจะไม่ได้ลง detail เรื่องคลาสมากนะครับ จะดูกว้างๆแค่ตัวละครไหนเป็นแทงค์ได้ healing ต้องมีในทีมอย่างน้อยหนึ่งคน ที่เหลือก็จะเป็นตัวทำ damage ครับ ซึ่งจะใกล้หรือว่าไกลก็ค่อยปรับไปตามสถานการณ์ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นฉากสู้ที่มีกำแพงสูง ผมก็จะเน้นตัวโจมตีระยะประชิด แต่ถ้ามีกำแพงเตี้ยก็จะเน้นตัวโจมตีระยะไกลอะไรทำนองนี้ เพื่อให้เห็นภาพผมขออนุญาตยกตัวอย่างฮีโร่จากทีมที่ผมเลือกใช้บ่อยๆตามนี้ครับ ลูเซียสผู้นำพาแสงสว่าง ลูเซียสจะอยู่ในคลาสแทงค์นะครับ skill ของเขาจะเป็นการบล็อกการโจมตีและก็การ heal เติมเลือด ส่วนท่าไม้ตายของเขาจะมีชื่อว่าอีจิสแสงศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นการสร้างโล่ให้กับพันธมิตร ความพิเศษของเกมนี้ก็คือฮีโร่ที่ผ่านการยกระดับจากการสุ่มได้ฮีโร่คนเดิมซ้ำ เราจะเอาฮีโร่ที่ได้ซ้ำเหล่านี้มาอัปเกรด ซึ่งก็จะเป็นการปลดล็อก skill อื่นๆให้กับฮีโร่คนนั้น ในกรณีของลูเซียสนะครับถ้าคุณผู้ชมยกระดับเขาจนถึงระดับตำนานลูเซียสจะมี skill โฟกัสฮีโร่เพิ่มเข้ามา ซึ่งก็จะทำให้ heal เติมเลือดได้เยอะขึ้น คาโรลีนาภูตผีแสงเทียนจะมาพร้อมกับ Active Skill สอง แบบครับ ได้แก่โนวาแช่แข็งที่เป็นการโจมตีเป้าหมายกับศัตรูที่อยู่ติดกัน กับอาคมบอลหิมะ คาโรลีนาจะล็อกเป้าศัตรูและโจมตีด้วยลูกบอลหิมะสี่ลูก ส่วนท่าไม้ตายจะมีชื่อว่าสุสานน้ำแข็งที่เป็นการสร้างพื้นที่แช่แข็งขึ้นมาหยุดศัตรูพร้อมกับสร้าง damage ไปพร้อมกัน ฮีโร่สาย support ที่ผมเลือกใช้บ่อยๆก็จะเป็นสโมกี้กับเมียกี้ที่มีท่าไม้ตายสร้างหมอกแห่งการรักษาออกมาอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ Active Skill ของตัวละครนี้ก็จะเป็นการเพิ่ม buff การโจมตี แล้วก็คอยเติมเลือดให้กับฮีโร่ในทีมครับ หรือเซเซียจะเป็นตัวละครโจมตีไกลที่มีท่าไม้ตายที่ชื่อว่าราชินีเรียกตัว เซเซียจะ summon มิสเตอร์คาโลสมุนร่างยักษ์ของเธอออกมาช่วยต่อสู้ครับ ส่วน Active Skill ของเธอก็จะเป็นการเพิ่ม buff โจมตี แล้วก็ป้องกันให้กับเธอแล้วก็มิสเตอร์คาโลที่เธอเรียกออกมา ฉะนั้นคุณผู้ชมจะเห็นว่าฮีโร่แต่ละคนจะมี skill ที่ค่อนข้างเฉพาะตัวมากๆ การเลือกใช้เพื่อให้เกิด combination ที่ลงตัวที่สุดจึงเป็นสิ่งที่ผู้เล่นจะต้องวางแผนให้ดีๆ เพราะว่ามันจะส่งผลต่อการต่อสู้ โดยเฉพาะศัตรูระดับบอสครับ การพัฒนาความสามารถของฮีโร่ก็จะประกอบไปด้วยการเพิ่มเลเวล การยกระดับ แล้วก็การติดตั้ง Equipment จุดที่ผมชอบก็คือ Equipment ของ AFK Journey จะครอบคลุมฮีโร่คลาสเดียวกัน ในทางปฏิบัติก็คือ Equipment ที่เราติดตั้งลงไปจะครอบคลุมตัวละครคลาสนั้นทุกตัว เราไม่ต้องไปติดตั้งแยกตัวละครให้วุ่นวายเลยครับ เช่นถ้าคุณผู้ชมติดตั้งดาบเลเวล เจ็ดสิบ ให้คลาสนักรบ ดาบเล่มนี้ก็จะเสมือนติดตั้งให้ฮีโร่นักรบที่เรามีทุกคนนั่นเอง ซึ่งถือว่าสะดวกมากๆ อีกอย่างก็คือระดับเลเวลของฮีโร่จะมี mechanic ของเกมที่เรียกว่าระบบเลเวลสันพ้อง พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือฮีโร่ทั้งหมดที่เรามีจะมีเลเวลขั้นต่ำเท่ากับฮีโร่ที่มีเลเวลน้อยที่สุดที่อยู่ในทีม ห้า คนที่เราเลือกใช้งานครับ เช่นถ้าคุณผู้ชมกำลังอัพเลเวลให้ ห้า ฮีโร่ตัวหลักจากเลเวล ยี่สิบ ให้เป็นเลเวล สามสิบ เป็นอย่างน้อย มันจะทำให้ตัวละครฮีโร่อื่นๆ นอกเหนือจาก ห้า ตัวที่เราเลือก ถูกอัพเลเวลให้เองแบบอัตโนมัติมาที่เลเวล สามสิบ เหมือนกันหมดแบบฟรีๆเลย ฉะนั้นระบบ Equipment กับระบบเลเวลสันพ้องของเกมนี้จึงสะท้อนความเป็นมิตรกับผู้เล่นมากๆเลยครับซึ่งเหมือนเข้าใจ pain point ของคนเล่นเกมนี้เป็นอย่างดีเลย เนื่องจากหลายครั้งที่เราได้ตัวละครใหม่ที่ชอบมากกว่า แต่ว่ามีทรัพยากรไม่พอในการอัพ มันก็จะเสียโอกาสในการใช้ตัวละครนั้นไปเลยครับทว่า AFK Journey ใช้ระบบเลเวลสันพ้องมาช่วยแก้ปัญหานี้ให้แล้ว ซึ่งเป็นแนวทางการพัฒนาเกมที่น่ารักกับผู้เล่นโคตรๆเลยครับ AFK Journey จะมีโหมดการเล่นอื่นๆให้เราได้เล่นด้วย เริ่มจากด่าน AFK ซึ่งก็จะเป็นฉากต่อสู้แบบแบ่งด่าน ที่จะเพิ่มระดับความยากขึ้นไปเรื่อยๆ ด่าน AFK จะมีรางวัลหลากหลายแบบให้เรานะครับ ทั้งไอเทมพัฒนาตัวละคร เพชร แล้วก็บัตรสำหรับสุ่มตัวละครฮีโร่ ด่าน AFK จะเป็นโหมดที่จำเป็นต้องเล่นนะครับ เพราะนอกจากจะได้รางวัลจากการเอาชนะศัตรูแล้ว ในการเปิดเข้าสู่โซนใหม่ของแผนที่ เกมก็จะมีกำหนดเกณฑ์ขั้นต่ำของด่าน AFK เอาไว้ด้วย ว่าเราจะต้องผ่านถึงด่านที่เท่าไหร่จึงจะเปิดแผนที่ในโซนนั้นๆได้ โหมดการเล่นที่ สอง มีชื่อว่าดินแดนแห่งความฝัน โหมดนี้จะให้เราจัดทีมที่ดีที่สุดเพื่อสู้กับศัตรูระดับบอส บอสจะค่อนข้างโหดแล้วก็เลือดเยอะ ผู้เล่นแต่ละคนจะต้องทำ damage ให้ได้มากที่สุดในระยะเวลาที่ดีที่สุด ยิ่งทำ damage ได้เยอะทำเวลาได้ดี รางวัลที่ได้ก็จะมากตาม อีกทั้งโหมดนี้จะมีการจัดอันดับผู้เล่นของทางเซิร์ฟเวอร์ด้วย ใครที่ทำคะแนนดีที่สุดก็จะได้กลายเป็นเบอร์หนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ไปเลยครับ โหมดที่ สาม Arena Arena จะใช้คอนเซปต์เหมือนกับเกมอื่นๆนะครับ ก็คือเราจะจัดทีมมาสู้กับทีมของผู้เล่นคนอื่น เอาชนะให้ได้บ่อยๆ แล้วก็ไต่ระดับ rank ขึ้นไปเรื่อยๆ เอาละครับ แล้วโหมดสุดท้ายที่ผมได้ทดลองเล่นก็คือโหมดดวลทรงเกียรติ ผมบอกเลยว่านี่คือโหมดการเล่นที่สนุกมาก และเป็นโหมดการเล่นที่ผมชอบที่สุดของ AFK Journey มันดีถึงขนาดที่ผมมองว่าผู้พัฒนาสามารถเอาไอเดียนี้ไปสร้างอีกเกมหนึ่งได้เลยครับ วิธีเล่นก็คือเกมจะจับคู่ให้เราได้วัดฝีมือกับผู้เล่นคนอื่นแบบเรียลไทม์ ผู้เล่นจะต้องเลือกแพ็คฮีโร่และไอเทมเริ่มต้น จากนั้นเกมจะพาเราเข้าสู่หน้าจอร้านค้าดวล ผู้เล่นจะต้องใช้เงินเหรียญตราทรงเกียรติเพื่อซื้อฮีโร่เพิ่ม ซึ่งจะซื้อแบบสุ่มหรือว่าซื้อแบบระบุตัวมาแล้วก็ได้ คือของในร้านแต่ละรอบเกมจะสุ่มมาให้ครับ อย่างไรก็ตามถ้าไม่มีของที่ต้องการ ผู้เล่นก็สามารถใช้เงินเพื่อทำการ refresh รายการใหม่ได้ ทีนี้เมื่อได้ฮีโร่กับไอเทมที่ต้องการแล้ว เกมจะทำการจับคู่กับผู้เล่นคนอื่น เพื่อเริ่มต้นการต่อสู้ในแมตช์แรก ผู้เล่นแต่ละฝั่งจะต้องเลือกฮีโร่สามคนแรกลงไปก่อน จากนั้นจะเป็นการลงรอบสองนะครับ โดยเหตุผลที่แบ่งออกเป็น สอง ช่วงก็เพราะว่าเกมต้องการให้ผู้เล่นทั้งสองฝั่งได้เห็นก่อนว่าฝั่งตรงข้ามตั้งทีมยังไง เลือกฮีโร่แบบไหนมาใช้งานบ้าง จากนั้นในเฟสที่ สอง ที่ลงฮีโร่ได้อีก สอง ตัวก็เพื่อเป็นการปรับกลยุทธ์นั่นเอง เมื่อพร้อมแล้วการต่อสู้ก็จะเริ่มขึ้น ซึ่งก็จะเป็นการต่อสู้แบบอัตโนมัติ ที่เหลือก็แค่รอดูว่าฝั่งไหนจะเป็นฝ่ายชนะ พอรู้ผลไม่ว่าคุณผู้ชมจะแพ้หรือว่าชนะ เราก็จะได้เหรียญตราทรงเกียรติมาเป็นของตอบแทน เพื่อเอาเงินไปซื้อของจากร้านค้าดวลในการพัฒนาทีมกันต่อไป ความสนุกมันจึงเป็นการสร้างทีมให้เก่งขึ้นเรื่อยๆ ทั้งการพัฒนาด้วยการยกระดับฮีโร่ที่เรามีอยู่เดิม ให้มีระดับที่สูงขึ้นด้วยการซื้อฮีโร่ตัวเดิมซ้ำ และการติดตั้งไอเทม Equipment ให้กับพวกเขา การเลือกฮีโร่และการวางตำแหน่งที่เหมาะสมก็จะเพิ่มโอกาสในการชนะให้มากขึ้นด้วยครับ โหมดดวลทรงเกียรติจะมีปลายทางก็คือการสู้ชนะไปเรื่อยๆจนครบ เก้า ครั้ง หรือว่าแพ้ครบ สาม ครั้งก็จะเท่ากับ game over
Frenzied Blade! Grow strong and thrive.
Everyone's doing great.
AFK Journey จากประสบการณ์ของผมก็มองว่า นี่เป็นเกมเล่นฟรีที่นำเสนอความเป็น อาร์ พี จี Open World ออกมาได้ค่อนข้างครบถ้วน เนื้อเรื่องมีความแฟนตาซีเข้าถึงง่าย มีการเล่าเรื่องอย่างตรงไปตรงมา ซับไทยดี มีเสียงพากย์ในฉากสำคัญอย่างครบถ้วนครับ เหมาะกับผู้เล่นใหม่ๆที่สนใจอยากเริ่มเล่นเกมแนวนี้ ระบบต่อสู้ของเกมก็เข้าใจง่าย มีความเป็นเกมแนว idle ที่เล่นสบาย แต่ก็ต้องอาศัยการเตรียมทีม พัฒนาฮีโร่ แล้วก็การวาง position ที่จะมีผลต่อการแพ้ชนะด้วย AFK Journey ดาวน์โหลดมาเล่นได้แล้วตั้งแต่วันนี้นะครับ ทั้งใน Google Play iOS แล้วก็ พี ซี ทางผู้ให้บริการฝากมาบอกด้วยนะครับว่าช่วงเปิดตัว ทางเกมจะมอบฮีโร่ให้เลย สี่สิบ ตัว ทุก tier ไปเลยฟรีๆ เพื่อให้ผู้เล่นได้สัมผัสกลยุทธ์การต่อสู้ที่หลากหลายโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เพียงแค่ล็อกอินเข้าไปรับตัวละครฮีโร่ตามเงื่อนไข นอกจากนั้นการเข้าไปเล่นทำกิจกรรมอีเวนต์ในเกมไปเรื่อยๆ ผู้เล่นก็จะได้รับการสุ่มฮีโร่ฟรีอีกมากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ครั้ง และท้ายสุดก็จะมีโค้ดรับเพชรฟรีมาให้ตามนี้เลยครับ โค้ดนี้จะแจกเพชร สองร้อย แต้ม แล้วก็เหรียญจำนวน สองหมื่น เหรียญ อีกทั้งคุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารของเกมได้ทั้งใน Facebook ไอ จี และก็ YouTube นะครับ ผมจะแปะลิงก์และรายละเอียดเอาไว้ให้ใน description นะ และนี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดของวิดีโอนี้ครับ ก็คิดว่าน่าจะช่วยทำให้คุณผู้ชมเข้าใจโครงสร้างของเกมได้มากยิ่งขึ้น ไม่มากก็น้อยนะ เอาล่ะสำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ